สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง ใส่ปลาดุกนะคะ หน่อไม้ส้มอ่อนๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะมีใบแมงลักค่ะนะคะ เก็บมาสดๆ จากสวนเลยค่ะ ใบบักกูดนะคะ แล้วก็ปลาดุกค่ะ ยายหั่นล้างทำความสะอาดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ คั้นเกลือเด้อค่ะพี่น้อง คั้นออกล้างออกค่ะ ให้บ่มีน้ำเมือกน้ำมันน้ำคาวน้ำแดงของเขาค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็คือพริกแกงของเยาค่ะ ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ พริกสดนะคะ เยาสิเน้นตะไคร้กับหอมแดงเด้อค่ะพี่น้องนะคะ บักพริกก็บ่เน้นปานใดนะคะ ขนาดบ่เน้นปานใดก็ยังแดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้องนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮามันสิมีความเผ็ดความเฟื่อนอยู่แล้วนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะ คั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเมนูปลาดุกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลาอื่นบ่มีเลยค่ะ ปลานิลปลาหยังซี้ไปก็บ่พ้อบ่เจอนะคะ ก็ได้แต่ปลาดุกมาค่ะพี่น้อง ห้าหกโตนะคะ มาเฮ็ดแต่ละเมนูค่ะพี่น้องนะคะ ปลาดุกเลี้ยงกับ ถ้าสิเว้าถึงความแซ่บก็บ่แซ่บเท่าปลาดุกนาบ้านเฮาดอกค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยพอกินแก้ขัดได้อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดดีๆ ล้างดีๆ ก็จะบ่คาวบ่หยังดอกค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ส่วนมากแกงหน่อไม้ส้มแกงแล้วก็บ่ค่อยมีไผกินดอกค่ะพี่น้อง ก็สิมีแต่เยาเป็นหลักนะคะ น้องๆ ป้าๆ เขาเจ้าก็บ่ค่อยมักปานใดนะคะ แต่ว่าเยานี่ชอบค่ะนะคะ ใส่น้ำลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ผัดต่อให้หอมเลยค่ะพี่น้องนะคะ แกงเฮาสิแซ่บบ่แซ่บ ซดน้ำสิหอมบ่หอม อยู่ในตรงนี้เลยค่ะนะคะ ถ้าผัดเครื่องแกงให้หอมให้ถึงที่นะคะพี่น้อง เวลาเฮาซดน้ำแกงสิหอมฮวนๆ เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ให้พอท่วมเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ก้านตะไคร้ลงแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเหลือนะคะพี่น้อง เหลือจากตำ เยาก็เลยเสียดายมันนะคะ ตะไคร้ก็ต้องซื้ออยู่เด้พี่น้อง ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ อันนี้บ่แม่นต้มยำเด้อค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะนะคะ เครื่องทุกอย่างก็คือเสียดายมันค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่ลงไปค่ะ พอน้ำเฮาเริ่มเดือดค่ะ เยาก็จะใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ <coughs> กลิ่นฉุนแฮงพี่น้อง ฉุนบักพริก จากนั้นค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ส้ม พี่น้องสิว่าเอาคือบ่ท่าให้ปลาสุกก่อนนะคะ หน่อไม้ส้มเฮาสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ สามารถใส่ลงไปได้เลย เพราะว่ามันบ่มีการเปื่อยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมฮวนๆ ค่ะ นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้อง ช้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะนะคะ ฟองบักพริกบักไฟ <laughs> ฟองบักพริกนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็พวกปลาพวกหยังซี้ล่ะค่ะ ช้อนออกในจักนิดนึงนะคะ ค่อยสิบ่คาวค่ะ นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ หน่อไม้ส้มเฮาเด้อค่ะพี่น้อง มันจะมีความเค็มความเปรี้ยวอยู่แล้วเด้อจ้ะ เวลาเฮาปรุงเฮาก็ยั้งมือแหน่นิดนึงค่ะนะคะ แต่อันนี้ยายล้างน้ำออกอยู่ดอกค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ นะคะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ ปกติถ้ายายใส่ผงปรุงรสแล้วยายจะบ่ใส่ชูรสเด้พี่น้อง แต่ว่ากรณีหน่อไม้ส้มนี่ต้องใส่แหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาร้า เพิ่มความนัวค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้ก็คือปลาร้านี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ บ่ใส่ปลาร้าก็บ่คืออาหารอีสานนะคะ ค่ะ ใส่ลงไป บ่ต้องย้านว่าปลาดุกเฮาสิแหลกเด้อค่ะพี่น้อง ปลาดุกแช่แข็ง เนื้อปลานี่จะแข็งค่ะพี่น้อง ต้มจั่งใดก็บ่เปื่อยดอกค่ะนะคะ ต้มไปโลดค่ะ บ่คือปลาดุกนาบ้านเฮานะคะพี่น้อง อันนั้นต้มแป๊บหนึ่งก็สุกแล้วค่ะ นะคะ แล้วยายขออนุญาตช้อนฟองออกเรื่อยๆ ก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คนแหน่จักนิดนึงค่ะ ป๊าด พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ หอมฮวนๆ ค่ะนะคะ เดี๋ยวยายขออนุญาตชิมรสก่อนค่ะ กำลังพอดีเลยพี่น้อง กำลังบ่ส้มแฮง แต่ว่าความเค็มมันมีในตัวนะคะ เค็มของหน่อไม้ส้มนะคะ กำลังแซ่บค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องนะคะ ยายก็สิปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะนะคะ ผู้ใดมักชูรสใส่ได้อีกเด้อค่ะพี่น้อง สามารถใส่ลงได้อีกเลยค่ะ แต่ว่าพวกยายพอละค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยจะบ่นัวชูรสปานใดนะคะ ก็จะออกเค็มปานนั้นแหน่นิดนึง เปรี้ยวหน่อยๆ ค่ะนะคะ เพิ่มความหอมก็คือใบแมงลักบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะนะคะ นี่ล่ะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง ใส่ปลาดุกกำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ เลยค่ะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวยายยกออกจากเตาไปให้เบิ่งค่ะพี่น้อง หม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนนะคะพี่น้อง ให้สะเบิ่งจั่งซี้มันก็ฮ้อนโพดค่ะพี่น้องนะคะ ไปจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ เลยค่ะ ยกออกจากเตาใหม่ๆ แล้วค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนะคะ รสชาติออกส้มนิดๆ นะคะ หอมหน่อยๆ แล้วก็จะมีความนัวนิดๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ชูรสบ่หลายค่ะ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลาร้าลงไปแค่นี้เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ที่สำคัญค่ะ เครื่องแกงเฮาค่ะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดนะคะ ให้เน้นนะคะ ตะไคร้กับหอมแดงเด้อค่ะพี่น้อง บักพริกผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องเน้นก็ได้ เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันสิมีความเผ็ดความเฟื่อนอยู่แล้วนะคะพี่น้องนะคะ ก็เลยเอาตะไคร้กับหอมแดงหลายๆ แซ่บค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยใบแมงลักนะคะ หรือผักอีตู่บ้านเฮานะคะ ซดฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง ใส่แกง ใส่ปลาข่อ ใส่หยังก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมีนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกจ้า